สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยธิกุล วันนี้ก็จะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด คำพูดเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามีหลายคน รักกันมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องแยกกันไปหรือว่าต้องทะเลาะกันเนี่ยไม่ชอบกันหรือว่าหมางใจกันเพราะคำพูดบางคำพูดนะครับและบางคนก็ไม่รู้ตัวว่าบรรยากาศกำลังดีๆ หรือว่าคนกำลังสนุก หรือว่าเขากำลังอยู่ในบรรยากาศที่ซาบซึ้งเนี่ยแต่คำพูดบางคน หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะก็โพล่งหรือพูดไปทำให้ทำลายบรรยากาศได้ ผมจึงอยากจะสอนเราในวันนี้นะครับว่าการระวังคำพูดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าคำพูดที่ทำลายความสัมพันธ์แล้วก็ทำลายบรรยากาศนั้นเป็นคำพูดที่จะทำให้เราสูญเสียไปเปล่าๆ เราไม่ควรจะสูญเสียเพื่อนหรือสูญเสียโอกาสทำลายความสัมพันธ์ที่ดี บางคนนี่โอกาสมาถึงเลยนะครับ แต่พลาดไปเพราะคำพูด หรือว่าบางคนเนี่ยภาพลักษณ์ดูดีนะครับ แต่เสียไปเพราะคำพูด ดังนั้นคำพูดเนี่ยจึงอันตรายมาก ผู้ใดสามารถปกครองควบคุมคำพูดตัวเองได้นะครับ เขาก็สามารถควบคุมทั้งร่างกายได้เลย ดังนั้นคำพูดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และในตรงนี้นะครับ ก็จะมาสอนเราว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูด สิ่งแรกนะครับที่อยากจะสอนเราก็คือว่าเราต้อง พูดให้ตรงประเด็น พี่น้องเคยเห็นคนพูดไม่ตรงประเด็นไหมครับ เขาพูดอ้อมค้อม เขาพูดอ้อมไปอ้อมมา มันทำให้เกิดการรำคาญนะครับ แล้วก็อาจจะมองว่าเราเป็นคนไม่จริงใจ พูดไม่จริงละ หาข้อแก้ตัว ดังนั้นพี่น้องพูดให้ตรงประเด็น แต่ขณะเดียวกันนะครับ เมื่อพูดให้ตรงประเด็นแล้วก็ต้องมาสู่ข้อที่สองก็คือว่าก็ต้องมีศิลปะในการพูดด้วยนะครับ คำว่าศิลปะในการพูดก็คือรู้ว่าจะพูดในเวลาไหน จังหวะไหน ไม่ใช่เขากำลังพูดอยู่นะครับ เราก็พูดแทรกตลอดนะครับ แล้วก็เดาไปตลอดนะทำให้เรื่องมันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปเลยนะครับ การมีศิลปะในการพูดยังรวมไปถึงการใช้น้ำเสียงด้วย บางครั้งเรื่องที่มัน ใหญ่รุนแรงนะครับ เราก็ต้องพูดอย่างไรที่ให้เรื่องร้ายเนี่ยให้มันเบาลงหรือว่าให้มันซอฟต์ลง ไม่เพียงเท่านั้น ศิลปะในการพูดยังเกี่ยวข้องกับการพูดทำให้ปัญหาใหญ่ให้มันน้อย หรือปัญหาน้อยนะครับ พูดทำให้มันไม่มีปัญหาเลยเพื่อบรรยากาศมันจะได้ดีแล้วก็เรื่องจะได้ผ่านไปได้ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเราพูดแล้วมันยิ่งสร้างปัญหานะครับ มันก็ยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเกิดการเข้าใจผิด หรือเกิดการระแวงทำให้เรื่องใหญ่ไปกว่าเดิมเนี่ยคนที่มีศิลปะในการพูดยังรวมไปถึงรู้ว่าจะพูดกับใครด้วย ไม่ใช่เรารู้ทุกเรื่องเราจะปรึกษาทุกเรื่องไปคุยคนนั้นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เหมาะจะฟังเรื่องแบบนี้ และบางคนฟังแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เรื่องที่เขาพูดนั้นนะครับอาจจะสื่อกับคนผิดคนก็นำไปสื่อสารเล่าต่อผิดไปอีกนะเขาจึงบอกว่าพูดให้ถูกคน บางครั้งเราพูดไม่ถูกคนเนี่ยเรื่องก็จะไม่ดีไปเลยนะอ่ะประการที่สามนะครับเวลาพูดเนี่ยอย่าใช้อารมณ์มากไปนะครับเพราะหลายครั้งนี้เราอารมณ์เสียก็ดีหรือว่าเราไม่พอใจก็ดีหรือเราไม่เห็นด้วยก็ดีเราใส่อารมณ์เข้าไปเนี่ยอาจจะมีเหตุผลที่ดีนะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่คนจะมองภาพว่าเราไม่เป็นผู้ใหญ่เพราะว่าใช้อารมณ์ทั้งที่เราก็พูดถูกนะครับอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าคนเนี่ยบางครั้งเขาไม่ได้มองนะครับว่าเรื่องของเราเนี่ยมันจริงไม่จริงถูกหรือผิดแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสัจธรรมเลยนะครับคนก็จะมองท่าทีของเราก่อนเพราะบางครั้งเรื่องของเราที่เราพูดมันถูกนะครับมันดีแต่ว่าเราพูดไปปรากฏว่า <laughs> อารมณ์ของเราไปเต็มที่เลยนะครับคุณก็มองภาพว่าเราเนี่ยเป็นคนเจ้าอารมณ์เราใช้อารมณ์ก็เลยจึงบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังอย่าให้เราใช้อารมณ์มากไปอันนี้ก็หลายครั้งผู้สอนเองก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันร้ายมันแรงหรือว่ามันกระทบจิตใจ หรือมันเป็นเรื่องที่กระทบอารมณ์เรามากเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ผิดอ่ะแต่ทำอย่างไรที่เราจะควบคุมอารมณ์แล้วก็สื่อสารอย่างใจเย็นมีเหตุมีผลไม่ใช้อารมณ์นำหน้านั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญว่าระวังนะครับเวลาพูดเนี่ยให้ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับประการที่สี่สำคัญมากเลยนะครับก็คือการพูดอย่าพูดหยาบคายพี่น้องบางครั้งเราก็หลุดเราก็หลงไปนะครับการพูดที่ไม่ดีจะทำให้คนมองภาพเราว่าเนื้อหาดีเหตุผลดีแต่ว่าเผอิญคำพูดไม่ดีออกไปเนี่ยคนก็มองภาพเราภาพลักษณ์มันไม่ดีด้วยเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับการพูดหยาบคายเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับประการที่ห้าอันนี้ก็สำคัญอีกนะครับคืออย่าพูดทุกเรื่อง ที่ได้ยินอ่าอย่าพูดทุกเรื่องที่คิดออกมาได้เขาจึงบอกว่าอย่าคิดดังเกินไปเพราะบางเรื่องมันไม่เหมาะที่จะพูดนะครับบางเรื่องมันเหมาะที่จะเงียบบางเรื่องมันไม่เหมาะที่จะเล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะผิดพลาดคือเมื่อปัญหามาถึงอารมณ์มาถึงนั้นมันก็พูดโพล่งไปนะครับไม่คิดนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยคนที่ฟังเนี่ยเขาไม่โตพอเขาไม่เข้าใจเราเขาไม่รู้จักเราจริงหรือว่าเขามีอคติกับเรานะครับเขาก็จะไปนำไปเล่าต่อและเข้าใจเราผิดไปอีกอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอย่าคิดทุกอย่างแล้วพูดออกมาหรืออย่าพูดทุกเรื่องที่ได้ยินหมดโดยไม่ได้ไตร่ตรองมันก็จะทำให้เราถูกมองเป็นคนที่ ไม่เป็นผู้ใหญ่นะไม่น่านับถือนะครับแล้วก็ประการที่หกนะครับหลีกเลี่ยงการพูดเสียดแทงหรือวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบอันนี้ต้องฝึกเลยนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าบางครั้งเราวิพากษ์วิจารณ์คนในทางลบเนี่ยแล้วปรากฏว่าถึงเวลามันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะโอ้โหแล้วก็เสียอีกหรือถ้ามันเป็นจริงนะครับเราไปพูดผิดคนเนี่ยเราต้องไปหาเจ้าตัวอันนี้ต้องฝึกทั้งชีวิตเลยนะครับเพราะมนุษย์มีโอกาสพลาดได้เราต้องไปหาเจ้าตัวเลยบอกว่าเราต้องการที่จะแนะนำแบบนี้ สอนแบบนี้มีจุดอ่อนแบบนี้ถ้าเราพูดผ่านคนอื่นไปนะครับก็จะทำให้เจ้าตัวเมื่อรู้ว่าเรานินทาเขาเนี่ยเราก็จะเสียเพื่อนด้วยเหมือนกัน ดังนั้นหลีกเลี่ยงนะครับการพูดเสียดแทงวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบลับหลังคน นะ และประการที่เจ็ดนะครับเวลาพูดกับใครเนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับแสดงความเคารพและถ่อมใจ อย่าพูดให้ผู้ฟังรู้สึกว่าโอ้โหนี่เราเด่นกว่าเขาหรือเขาด้อยกว่าเราหรือเวลาพูดไปแล้วนะครับทำให้เขาไม่มีเกียรติอ่าหรือไปกดดันคำพูดที่กดดันข่มขู่ไม่เคยทำให้คนรักเรานะครับถึงแม้เขาจะยอมฟังแต่เขาจะเกลียดเราทีหลังนะและประการที่แปดนะครับการพูดเปรียบเทียบในเชิงลบเวลาเราเปรียบเทียบอะไรใครนะอย่าไปเปรียบเทียบเรื่องที่ของเขาเน่ะในเชิงลบที่ไม่ดีทำให้เขารู้สึกด้อยคุณค่าการเปรียบเทียบในเชิงลบนะครับเช่น เห็นไหมเขาเนี่ยเก่งกว่าคุณ หรือทำไมคุณไม่เห็นเหมือนคนนั้นเลยพี่น้องถ้าจะแนะนำถ้าจะสอนก็สอนไปเลยนะครับอย่าไปเปรียบเทียบมันทำเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยด้อยกว่าเนี่ยการเปรียบเทียบในเชิงลบนี่ก็ไม่ดีอีกนะก็สอนเรานะครับว่าเวลาคุยกับบางคนเนี่ยเวลาบางคนแนะนำเราเนี่ยโอ้โหทำให้เราด้อยเลยชอบเปรียบเทียบนะคนที่เหนือกว่าคนที่เก่งกว่านะไม่มีใครชอบนะครับนะแต่บางคนอาจจะรับได้แต่จงจำไว้ว่าโดยธรรมชาติมนุษย์จะรับไม่ได้แม้กระทั่งเรายังรับไม่ได้นะครับที่รู้สึกว่าด้อยกว่าทุกคนเนี่ยแต่ท้าทายดีกว่าท้าทายให้เขาเนี่ยลุกขึ้นฮึกเหิมกระหายปรารถนานะที่จะได้เห็นว่ามีคนเป็นไอดอลอยู่นะ เห็นไหมท้าทายเอาตัวอย่างของคนดีๆมาเป็นตัวอย่างมันต่างกันนะครับกับต่างกับคำว่าเปรียบเทียบในเชิงลบกับคนนั้นเนี่ยเห็นไหมเขาดีกว่าคุณเนี่ยเขาเก่งกว่าคุณอันนี้ไม่ดีละอ่ะมาดูประการที่เก้านะครับเรียนรู้นะครับที่จะกล่าวคำขอโทษอ่าที่จะขอเสนอความคิดเห็นพูดแทรกหรือขอโทษที่พูดแทรกอ่าหรือขอโทษนะหรืออีกคำหนึ่งนะครับขออนุญาตอ่าที่จะเสนอความคิดเห็นมันทำให้เราให้เกียรติอีกฝ่ายนึงไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังพูดอยู่นะครับเขาเสนออะไรเนี่ยเราโพล่งของเราเหนือกว่าเราดีกว่ามันจะทำให้เนื้อหาที่ดีข้อมูลที่ดีจะถูกมองภาพเป็นไม่ดีไปเลยเพราะว่าเราสร้างศัตรูทางอารมณ์กับอีกคนหนึ่งนะครับเรียนรู้บอกว่าขอโทษนะครับที่พูดแทรกนะขอเสนอหรือว่าเออขออนุญาตนะครับเสนอผมคิดว่ามันจะทำให้ ภาพลักษณ์เราเนี่ยดีแล้วก็ต้องจำให้ดีนะครับ มนุษย์มีอารมณ์ มันจะไม่ไปทำร้ายอารมณ์เขาทำให้เขาหน้าแตกหน้าเสีย ถ้าหากว่าข้อมูลของเราเนี่ยดีกว่านะแล้วก็การสุดท้ายนะครับ การที่สิบก็คือเวลาพูดเนี่ยหลีกเลี่ยงการข่มขู่ก้าวร้าวคุกคามนะเช่นถ้าคุณไม่ทำระวังให้ดีนะหรือว่าถ้าคุณไม่ทำนะเดี๋ยวเจอกันระวังนะ ฟ้าจะลงโทษระวังนะจะตกนรกคือเนื้อหาที่แนะนำไปดีๆนะครับมันจะกลับกลายเป็นเนื้อหาที่ทำให้คนกลัวหมดเพราะว่าเราไปข่มขู่ก้าวร้าวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยก็จึงหนุนใจพี่น้องนะครับสิบข้อนี้เวลาพูดกับใครขอให้ระมัดระวังให้ดีเพราะว่าคำพูดนั้นส่งผลต่ออารมณ์ส่งผลต่อจิตใจและเผลอๆคำพูดเราเนี่ยสามารถทำให้คนอื่นเจ็บปวดก็ได้คำพูดก็เหมือนกับดาบนะครับที่จะเชือดเฉือนฟาดฟันคนทำให้คนอยากจะมีชีวิตทำให้คนอยากจะฆ่าตัวตายทำให้คนที่อยากถอนตัวไม่อยากร่วมงานดังนั้นคำพูดเหล่านี้ก็ขอให้ระมัดระวังและเราจะไม่ต้องเสียเพื่อนดีๆหรือเสียความสัมพันธ์ของคนที่กำลังจะเริ่มหรือที่สำคัญคือบรรยากาศการทำงานนะครับจะได้ดีไม่อย่างนั้นบรรยากาศไม่ดีเลยเพราะว่าเราใช้คำพูดที่ไม่ดีก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ